อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่หลายคนมีคำถามนะคะก็คือเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญนี่แหละค่ะแม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยกำลังจะมีคำวินิจฉัยในกรณีนี้อีกไม่เกินสามชั่วโมงแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าการให้ศาลรัฐธรรมนูญมาตัดสินเรื่องของมาตรฐานจริยธรรมนักการเมืองเรื่องนี้ถูกตั้งข้อสังเกตมาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นอำนาจในการตัดสินที่เนื้อหากว้างขวางจนหาขอบเขตไม่ได้และการเป็นเครื่องมือที่ส่งผลกระทบต่อสถานการณ์และเสถียรภาพทางการเมืองอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราพูดถึงคำว่ามาตรฐานจริยธรรมค่ะคุณผู้ชมกินความหมายค่อนข้างกว้างขวางเลยนะคะไม่มีมาตรวัดที่ชัดเจนค่ะขึ้นอยู่กับความรู้สึกและการตีความของศาลเองด้วยจนหลายฝ่ายเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่ามาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระถือเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งเพื่อควบคุมนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งโดยประกาศใช้เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บังคับใช้กับสสสวและคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สองหนึ่งเก้า วรรคสอง นะคะ โดยมาตรฐานจริยธรรมเนี่ยถูกออกแบบมาให้เป็นการกระทำเดียวค่ะถูกดำเนินคดีได้สองช่องทางด้วยกันก็คือการให้สสสวส่งเรื่องไปที่ปปช.แล้วก็ส่งต่อไปที่ศาลฎีกาก็ได้ถ้าหากตัดสินว่าผิดโทษก็คือตัดสิทธิ์ลงเลือกตั้งตลอดชีวิตและห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วยนะคะตัวอย่างคดีที่ศาลฎีกาได้หยิบยกมาตรฐานจริยธรรมของศาลรัฐธรรมนูญมาใช้ในการตัดสินลงโทษนักการเมืองอย่างเช่นกรณีของคุณปรินาไกรคุปซึ่งเป็นอดีตสสพรรคพลังประชารัฐคุณกนกวรรณวิลาวัลย์ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการพรรคภูมิใจไทยคุณพันธิกาวานิชซึ่งเป็นอดีตสสพรรคอนาคตใหม่ค่ะคุณผู้ชมอีกช่องทางหนึ่งก็คือเปิดให้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้วินิจฉัยรัฐมนตรีว่าขาดคุณสมบัติเพราะฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ถ้าหากผิดก็ต้องพ้นตำแหน่งไปนะคะซึ่งอาจารย์ปุรวิทย์วัฒนสุขจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็บอกเลยค่ะว่ากรณีแรกที่เกิดขึ้นก็คือกรณีของนายกนายเศรษฐาทวีสินจนกลายเป็นบรรทัดฐานของเรื่องนี้ไปแล้วค่ะ
แต่คดีคุณเศรษฐาเนี่ยเป็นหมุดหมายอันหนึ่งคือศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าคุณเศรษฐา ขาดเรื่องจริยธรรมขาดเรื่อง ขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ สำหรับผมเนี่ยผมเห็นคดีคุณเศรษฐาวันวันแรกอะเห็นคำพิพากษาออกมาแล้วเนี่ยผมผมกังวลในระยะยาวมาก เพราะว่าจะกลายเป็นมาตรฐาน แล้วถ้าเราไปดูใน มาตรฐานจริยธรรมของ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระและ ผู้ดำรงตำแหน่งในอย่างสสสวรัฐมนตรีเนี่ย ความมันกว้างมากเลยอะต้องยึดผลประโยชน์ชาติเหนือส่วนรวม อะไรอะคือคือคำมันมันมัน อย่างคดีคุณอุ๊งอิ๊งตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องข้อกฎหมายไง มันไม่ใช่เรื่องความผิดตามกฎหมายว่า คุณอุ๊งอิ๊งผิดการจะบอกว่าอะไรเป็นความผิดตามกฎหมายมีองค์ประกอบเนี่ยต้องระบุองค์ประกอบว่าเข้าองค์ประกอบป่ะ มันมีเจตคนคุณอุ๊งอิ๊งมีมีเจตนาหรือเปล่าเอออย่างเงี้ยมันมันพอพอคาดเดาความความแน่นอนได้ไง แต่พอเป็นเรื่องจริยธรรมเนี่ย ผมชี้ชัวร์เลยนะเราไปอ่านคำวินิจฉัยของคุณเศรษฐาผมอ่านเมื่อคืนเนี่ยก่อนมาสัมภาษณ์วันเนี้ย คำวินิจฉัยกลางอ่ะ ตอนที่เขาเขาวินิจฉัยคุณเศรษฐาเขาบอกว่า ไอ้ข้อที่บอกขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เนี่ย คำวินิจฉัยกลางเขียนชัดว่า มันไม่ใช่เรื่อง กฎหมายมันเป็นเรื่องภาวะวิสัยเป็นเรื่องที่วิญญูชนโดยทั่วไปพึงรู้ตุลาการแต่ละท่านน่ะ ห้าต่อสี่ ห้าต่อสี่เนี่ยฝ่ายห้าก็จะบอกว่า มันก็เป็นเรื่องที่วิญญูชนพึงรู้แต่ฝ่ายสี่เนี่ยก็จะบอกว่า มันไม่เข้า เรื่องพวกนี้มันจึงเห็นว่ามันมีความก้ำกึ่งกันมาก ฉะนั้นสำหรับผมอ่ะโดยหลักการชัดเลยเรื่องจริยธรรมเป็นเรื่องของการตีความ เป็นเรื่องอัตตวิสัย
คุณผู้ชมคะอาจารย์บุรวิทย์ยังมองว่าการยุบศาลรัฐธรรมนูญอาจไม่ใช่ทางออกนะคะเพราะว่าการมีองค์กรกลางในการตัดสินข้อพิพาทด้านกฎหมายรัฐธรรมนูญนั้นยังเป็นสิ่งจำเป็นอยู่ค่ะแต่อาจจะต้องลดอำนาจลงไม่ให้ข้ามเส้นพรมแดนของฝ่ายบริหารและนิติบัญญัติเพราะว่าในระบอบประชาธิปไตยของทั่วโลกไม่มีใครให้อำนาจองค์กรในการตรวจสอบมากขนาดนี้สิ่งที่เป็นอยู่ในประเทศไทยคือความบิดเบี้ยวนะคะในขณะที่นายยิ่งชีพค่ะซึ่งเป็นผู้จัดการโครงการ iLaw นะคะได้สะท้อนถึงการแก้ปัญหาที่ผ่านมาค่ะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นจำเป็นต้องต่อสู้ในระยะยาวและต้องรณรงค์ให้ประชาชนเข้าใจถึงความซับซ้อนของปัญหาที่เกิดขึ้นกับองค์กรอิสระด้วยเป้าหมายใหญ่ก็คือการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ค่ะโดยมีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรที่มาจากการเลือกตั้งเพื่อแก้ไขโครงสร้างและการเข้าสู่อำนาจของสวและองค์กรอิสระแต่คงไม่มีทางที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ได้ทันภายใต้เวลาที่เหลือของรัฐบาลชุดนี้นะคะ
พอพอจังหวะแบบนี้เนี่ย จริงๆก็มีหลายคนคิดว่างั้นเรากลับไปเสนอแก้รายมาตราบางประเด็นก่อนเอาไหมเช่นแก้ที่มาสวแก้ที่มาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ผมก็คิดว่าก็เป็นกระบวนการที่โอเค เพียงแต่ว่าสิ่งเหล่านี้จะสำเร็จได้เนี่ยก็คือก็ยังต้องใช้เสียงสวชุดนี้หนึ่งในสามนะครับ การจะแก้ที่มาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรืออำนาจศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผมเชื่อว่าสวชุดนี้จะไม่ยอมนะครับเว้นเสียแต่ว่ามีกระแสมากมายขนาดใหญ่เกิดการต่อรองทางการเมืองครั้งใหญ่
ยิ่งชีพยอมรับนะคะแม้กระบวนการการเคลื่อนไหวต้องใช้เวลายาวนานค่ะแต่ต้องฝ่าด่านของสวกลุ่มใหญ่ให้ได้แต่ถือว่าเป็นวาระสำคัญของชาติที่ต้องเดินหน้าต่อจนกว่าจะสุดทางด้วยนะคะ